ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า ประเดิมคลายล็อก สาม พฤษภาคม นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กล่าวถึงมาตรการคลายล็อกของรัฐบาล แต่ยังต้องตึงมาตรการเคอร์ฟิวและมาตรการควบคุมเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร หก กลุ่มกิจกรรมกิจการเสี่ยงน้อยที่ประเดิมอนุญาตให้เปิดได้ในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ หนึ่ง ตลาดสด ตลาดน้ำ ตลาดชุมชน ถนนคนเดิน แผงลอย สอง ร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม นอกห้างสรรพสินค้าร้านริมทาง หาบเล่แผงลอย ต้องทิ้งระยะห่าง สาม กิจการค้าปลีกส่ง ซุปเปอร์ร้านสะดวกซื้อ ที่นั่งรับประทาน รถเล่รถวิ่ง ร้านค้าปลีกขนาดย่อม สี่ สันทนาการ กิจกรรมเดิน ลำไทเก๊ก สนามกีฬากลางแจ้ง ที่ไม่เป็นการรวมคน ห้า ร้านตัดผมเสริมสวย เฉพาะตัดสระไดผม หก ร้านตัดขนสัตว์ ร้านรับเลี้ยง รับฝากสัตว์ นายแพทย์ทวีสินเน้นย้ำว่าผู้รับบริการและผู้ให้บริการต้องไม่มีความเสี่ยงติดโรค เราจะใช้ช่วงเวลา สิบสี่ วันจากนี้ไป หากตัวเลขผู้ติดเชื้อคงตัวไม่เพิ่มขึ้น เราก็สามารถปรับคลายมาตรการให้มากขึ้นไปอีกได้ แต่ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก เราก็มีความจำเป็นต้องกลับมาตึงมาตรการเข้มอีกครั้ง ยินดีด้วยพันตำรวจตรีสมจิตจงจอหอฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี สองพันแปด ได้รับการประดับยศพันตรีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยินดีด้วยครับพี่สมจิต ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน